สบายดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องอันสาวผู้ไทเนาะ จะพาไปหาหน่อไม้เด้อมื้อนี้ นำไปเบิ่งเด้อ มันสิได้จักหน่อจักแหนง
สบายดีพี่น้อง ได้นำไปเบิ่งว่าสิได้หลายหรือได้น้อย
เอา นำมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เคอกอหน่อไม้แล้วเด้อ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็เบิ่งได้กว่า เป็นโคกเป็นป่านี่ มันเป็นตาเขาได้ข้าวได้น้ำ ถ่ายพี่น้องเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาซะก่อน นาก็นาโคกเนาะ กอหน่อไม้ก็ไกล ย่างเพื่อจะฮอด มาพ้อกอหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อ มันสิได้มีได้ จังแห้งแล้งแท้เนาะ กอหน่อไม้ก็ได้ เบิ่งก่อนนะ
นี่พี่น้อง
ได้อยู่สองหน่อน้อย สองแหนงน้อย
หลายแหนงอยู่เด้อ มีฝนมีตกพี่น้อง
คันฝนตกก็สิได้อยู่ดอก ไม้สองกอ กอหน่อไม้อยู่โคกก็อึด นี่เด้ แถวกลาง แถวกลางมันก็ได้อยู่เด้ เนาะ แถวกลาง
แหนงบักใหญ่
ฮะ ซื้อแหนงบักใหญ่ โอ้โห ใหญ่บ่ ใหญ่ก็ใหญ่ ตัวนี้เด้ ปลูอยู่ในปีเดือน โอ้ย ยังเป็นอันน้อยๆ อยู่ นี่อยู่ในกลางนี่ก็ได้ นี่นะ โอ้ มันมีแม่น ก็หักเอาแล้ว โอเค ยังเอาะเซย ไฟไหม้จนหมดแล้วยังเอาะเซย กอหน่อไม้ก็ นี่พอได้แกงอยู่ดอก สงสัยว่า นี่เด้นี่
เชอ นี่
เออ มันก็เหนียวซำนี้เอาซำเลย ກໍມີແຕ່ຍອດ. ໄປເບິ່ງກ່ອນນະພີ່น้องเอ้ย โอ้ย สวัสดีก่อนหน่อไม้นี่ก็ หน่อไม้ไฟไหม้พี่น้องเอ้ย ไฟไหม้ป่า เขาจูดเอานี่แหละ มันจั่งไหม้ นี่ มึงเรียกว่ามีได้หดเบอร์ มีแต่งา โอ้ย ตัวนี้ก็ยังเขากวนคักแท้ เขากวนเต็มหมดเลย แต่มันก็ซุ่มอยู่เด้ ตัวนี้ เหี่ยวแล้ว
หน่อบักใหญ่
เด่นเนาะ นี่แต่แหนงน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ปวกใหญ่เพิ่งยาครับ ฝนจะตกบ่ ส่องมาเบิ่งคักๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งมีคักไม่เห็นได้หน่อไม้อันนี้นะ แต่ปลายมัน มีจิ้มก่อน มาเอาดูตัวนี้
นี่สิ
อันนี้เรียกเขาหักแล้วเหรอ
นี่เหรอ
นี่ปลายเล็มๆ
งัดดู
น้ำเกาะ
นี่
มาโกติดที่จอม เสียดายเด้
ไปเบิ่งก่อมือ
โอ้ย โอ้ก็หน่อไม้แล้วพี่น้อง ก่อนนี้ห้อยได้หลายได้ก่อนนี้แต่เก่านะ คุยสลัดมากิน หกอีหลีก่อนหน่อไม้พวกนี้ก็
มันชอบ
มันส้มลาย มันส้มไปแล้วมาหาอยู่ก่อนหน่อไม้โอ้ย คนนะพอกันตื้อมาให้โก
นี่เนาะ
ได้อยู่ มามีแต่โทรจำได้นี่
คนนะ
เอา มาซอมมันก่อนพี่น้องเอ้ย
เมื่อหน้าซองกับมีซองนี้เห็นพี่น้อง
เสร็จแล้ว
เด็กค่ะพอเลยเนื้อหนึ่ง
ส้มก็ได้แท้ส้มอะไรก็ได้ มันอยู่เป็นก่อนใหม่เนี่ย
เห็นอะ
โอ้ยได้ติดยอดอีก
มันส้มลายบ่ เด้นี่นี่เห็นแต่หยอดมันนั่นนะ บักไงหนึ่ง นี่พี่น้องสิเขาเบิ่ง หันพี่น้องสิเห็นน่ะ
เจ็บโผล่
ไปซะละ
เออ
นี่ว่างนี่แหละเห็นแต่ปลายมัน มีเห็นใส่พี่น้องมันหกหมดส้มกับหมดส้ม
โอ้ยเอาไปซื้อแล้วกัน
ในหีซ้ำ
โอ้ยได้ติดยอดหน่อยนี่
ได้กะมันได้แต่แนงน้อย อันแล้วเถอะ
นี่ ขอให้อยู่กำหนึ่ง
นี่พี่น้อง
ได้
จากสิพอได้แกงหรือได้
ได้อยู่แล้ว
บ่ หึเห็นบ่
โอ้โห
เสือเอ้ยบ่บ่ นี่พี่น้องเห็นอ่ะ หน่อไม้น้อย
นี่พี่น้องเอ้ย เอาไปหาอยู่กอ หมดส้มก็ครบผมหมดส้ม
เอามีดก็ได้ละ
คุ้มอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวพอแกงเลยละ เอา อยู่หกไปรอเด้อ หน่อไม้กับพี่น้องเอ้ย
พอหน่อไม้ลงพี่น้อง
เออ พอหน่อไม้ลงว่ะ เบิ่ง พู้น เสียงหักดังกรวบโลด โอ้ เจ้า มีธรรมดาเด้อ เจอบ่ พู้น ลงสุดเลยแหละสำหรับหน่อไม้อันนี้นะพี่น้องเอ้ย มาหน่อไม้ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ขี้ตะเงียนกำลังขึ้น
ก่อน
ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย กอเดียวนี่มึงได้ปะ
เบิ่งเบิ่งกระตาพี่น้อง
นี่กระตาเด้อ น่ะ หลายเติบได้กอนี่นะ จะครึ่งกระตาแล้ว พอกอหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ สองกอนี่มันสิได้ส่ำเลย <coughs> งูกินมาเลยมีจัก งูก็หิวเว้ยเนาะ ไม่ได้กินหญ้า
ไม่เป็นแมงหน่อย
มองมองก่อน กอแบบนี้มันต้องขึ้นไปส่องมันต้องจังไงเห็น
นี่พี่น้อง เพิ่นขึ้นไปหา แต่มีเพิ่นมีเห็นหน่อไม้
ส่องมันก็ขาวอยู่กลางกอ
นี่พี่น้อง เอ้า มา ไล่หัวงู เห็นนะ นี่พี่น้อง ที่มีแล้ว นี่พี่น้อง ก็ได้หน่อไม้ หน่อไม้โลงหรือหน่อไม้น้อยแหละ ส่ำนี้ มีได้ผู้เห็นพี่น้อง พูน จนมันแห้ว เห็นเนี่ย พูนพี่น้อง ขึ้นจนฮอดปลาย มันส่องเบิ่งกันนี่ ส่องแล้วมันมีเห็นพี่น้อง มันหก
เปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนข้าง
ปลาเอ็ดปลาเป็นหินนะพี่น้องเอ้ย
นำเพิ่นไปเบิ่งพี่น้อง เพิ่นจะไปเฮือนอยู่ทางเลย
อันนี้เดี๋ยวมันจะเอาไม่มือ
เห็นอ่ะ
แห้ง
เนาะ มา แห้งน้ำใหม่อันนั้นน่ะ ช่องเข้าไปดูข้างกลางมันน่ะ คือว่าเห็นคือน้ำใหม่ ใหม่บ่ ใหม่มันพี่น้องมันเห็นมีคัก ปิดแล้วมัน หมดแล้ว ป้าไปเบิ่งก่อนนะ นี่พี่น้อง ผลงานทางมื้อนี้ก็ได้พอแกง เยี่ยมเบอร์แล้วได้พี่น้อง ซ้ายแล้ว
ก็ขอบมกขอบเจอหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ที่เฮามาเบิ่งมาชม มาติดตาม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ช่องสาวผู้ไทย ฝากได้ด้วยพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจ สบายดี
สบายดี